อาการของโรคก็จะทำให้ตาอ่อนแรง ตาลืมไม่ขึ้น พอตอนบ่ายๆจะเหลือตาแบบเนี้ย ตาเปลือๆ ถ้าเกิดเราใช้ร่างกายแบบหนักหน่วงนะคะ ตาก็จะเริ่มเปลือๆ ยิ้มไม่ออก แล้วก็ไม่สามารถที่จะอั้นปัสสาวะได้ ในบางรายที่เป็นผู้ชายก็จะท้องเสีย คือไม่สามารถที่จะอั้นปัสสาวะอุจจาระอะไรได้ แต่ของฉันเนี่ยคืออั้นปัสสาวะไม่อยู่เลย คือถ้าปวดท้องแล้ว ถ้าไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยอาจจะแบบเลอะเทอะไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ เข้ามาแอดมิทที่โรงพยาบาลพระราม 9 ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมแล้วนะคะ อาการที่มาก็คือเป็นเรื่องของหนังตาข้างขวาเนี่ยมันตกลง แล้ว <coughs> การมองเห็นเนี่ยเป็นภาพซ้อน เบื้องต้นเนี่ยเราก็เข้าใจไปเองว่ามันเป็น <coughs> โรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
แต่ผลปรากฏว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงประเภท MG ค่ะ
หรือว่าเป็น Myasthenia Gravis ซึ่งสะกดเป็นภาษาอังกฤษว่า M A Y ขอโทษค่ะ MYASTHENIA แล้วก็ GRAVIS หรือว่าเรียกย่อว่า MG นะคะ เป็นโรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะโรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยถ้าเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยด้วยตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะคะ แล้วก็โรคเนี้ยเกิดจากการผิดปกตินะคะของสื่อประสาทที่ชื่อว่า acetyl นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เกี่ยวกับรายละเอียดหรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ก็แผ่นพับอันเนี้ยคุณหมอก็เอามาอ่านให้ หรือว่าเอามาให้ดิฉันศึกษาทำความเข้าใจว่าอะไรบ้างตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับเรา ผู้ป่วยนะคะจะมีอาการอ่อนแรงในส่วนของเปลือกตา การรับประทานอาหารนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อคอเนี่ยหลอดอาหารเนี่ยมันบีบรัดตัวนะคะ แล้วก็ไม่สามารถแบบยืดหดขยายได้นะคะ ส่วนกล้ามเนื้อต้นแขนเนี่ยดิฉันก็จริงๆเลยฉันก็รู้สึกอาการอยู่ๆก็เจ็บเหมือนกับกล้ามเนื้อระหว่าง กระดูกกับแขนเนี่ยมันไม่ยึดกันและเจ็บยกแขนไม่ขึ้น แต่ก็นึกว่าเรานอนทับแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอพูดไปนานๆน่ะเสียงจะค่อยๆแหบซึ่งดิฉันรู้สึกได้ แล้วโคนลิ้นก็แข็งด้วย การพูดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเลยกว่า 20 นาทีเนี่ยเสียงจะขึ้นจมูกเลย ซึ่งดิฉันก็รู้สึกจริงๆ แล้วพอมาอ่านอาการเนี่ยมันก็ใช่หมดเลยนะคะ การกลืนอาหารไม่สะดวก การพูดแล้วเสียงขึ้นจมูก การเดินบันได การหยิบของสูง การลุกนั่งลำบาก เป็นลักษณะสำคัญของการอ่อนแรงเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG นี้ แล้วก็มีอาการล้าง่าย แล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ย เช้าๆเลยเนี่ยดิฉัน ก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยจะมีอาการแบบ สั่นเทิมที่ แขนและขา เหมือนที่เวลาเราแบบหิวข้าวจัดๆอ่ะ หิวข้าวมากๆอ่ะ เราจะมีอาการแบบมือสั่นไม้สั่น มือไม้สั่นอ่ะ มันอาการคล้ายอย่างนั้นนะคะ แล้วมันก็จะมี ความเพลียอ่อนแรง แล้วแขนขาดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแรง การทรงตัวก็ยาก แต่ดิฉันยังไม่ถึงขนาดที่ แบบล้มไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ถึงตรงนั้น <coughs> มันเป็นการทำงาน เรื่องของภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ แล้วการรักษาเป็นอย่างไร การรักษาก็คือ คุณหมอเขาจะพิจารณาจากฟิล์มเอ็กซเรย์ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องไปเอ็กซเรย์ด้วย เอ็กซเรย์ส่วนหน้าและก็ส่วนข้าง เพื่อที่จะไปดูต่อม ไทมัส ต่อมไทมัสเนี่ยจะเป็นรูปผีเสื้ออยู่กลางอก อยู่หลังซี่โครง ซึ่งถ้าหากว่า มันมีแล้วมันเกิดขึ้น การผ่าตัดเนี่ยจะต้องเอาต่อมเนี่ยออก ตอนที่เราเจริญวัยต่อมเนี่ยก็คือจะเป็นรูปร่างคล้ายผีเสื้อพออายุมากขึ้น มันก็จะหดตัวลง แต่ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติและกระทบต่อเรื่องของ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยก็คือมันจะมี ต่อมน้ำเหลืองขึ้น ไปที่ต่อมไทมัสเนี้ยคุณหมอก็จะทำการ ผ่า เปิดหน้าอก แล้วก็ เปิดซี่โครงและก็ นำชิ้นนี้ออก อันนี้คืออ่านคร่าวๆนะคะ รายละเอียดหาได้ใน YouTube ทั่วไปเลย ซึ่ง ในเบื้องต้นดิฉันก็ไปเอ็กซเรย์แล้ว เอ็กซเรย์ส่วนหน้าส่วนข้างก็ คุณหมอบอกว่าก็ไม่เห็นนะ แต่ถ้าจะให้ละเอียดก็คือจะต้องเข้าไป เอ็กซเรย์ใน สแกนคอมพิวเตอร์อีกทีนึง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูแล้วมันไม่ได้เห็นร่องรอยอะไรเลย เรื่องนี้ก็เลยผ่านไป นั่นคืออันดับที่หนึ่ง
เรื่องที่ 2ก็คือเราจะต้องเอา ผลเลือดเนี่ย ไปดูว่าไทรอยด์เป็นพิษไหม เพราะว่าโรคนี้เชื่อมโยงกับเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งการตรวจเลือดเนี่ยก็บ่งชี้ว่าไทรอยด์ไม่เป็นพิษแล้วก็ที่ไทรอยด์ไม่เป็นพิษแล้ว สิ่งที่คุณหมอจะตรวจพบจากเลือดได้อีกก็คือเรื่องของ เรามีภูมิแพ้ SLE หรือที่เรียกกันโดยทั่วไป ว่าเป็นโรคพุ่มพวงหรือไม่ โรคภูมิแพ้ชนิดนี้มีผลต่อ การ เป็นสาเหตุของการเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบ MG เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลเลือดที่ต้องตรวจเนี่ยเพื่อที่จะประเมินการให้ยาปัจจุบันนี้ ค่ะปัจจุบันนี้การให้ยาของเราเนี่ย จะรับประทาน ยาที่ชื่อว่าไพรินโดสติสมีนนะคะ แล้วก็ยาเพสโนโซโลนยาเพสโนโซโลนเนี่ยมันเป็น ยาสเตียรอยด์ หมอจึงต้องประเมิน ค่าเลือดของเราว่าเราไม่เป็นตับ ไม่เป็นไตคืออยู่ในค่าที่ <coughs> ปกติเขาถึงจะให้ ปรับยายังไงก็ได้แต่อาจจะได้ในปริมาณที่มากน้อยหรือมาตรฐานใดๆ ก็ขึ้นอยู่กับ เลือดเราจะสามารถที่จะรองรับ การรับยาแบบสเตียรอยด์ได้ไหมที่เห็นเสียบ แหบแห้งและขึ้นจมูกเนี้ยก็เป็น อาการของโรคเหมือนกันนะคะพอใช้เสียงมากๆเสร็จจะเป็นแบบนี้ มันควบคุมกล้ามเนื้อทั้งระบบ สิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ดิฉันได้ เด็กซ่าหรือว่าสเตียรอยด์แบบน้ำฉีดเข้าเส้นเนี่ย3 ครั้งแล้ว เดี๋ยววันนี้บ่าย 2 โมงก็จะได้อีกนั้นก็จะได้เป็นยารับกลับบ้านซึ่งจะต้องกินวันหนึ่งอ่ะ12 เม็ด และก็ได้ยา ไพริโนติสมีนก็คือ <coughs> ยานี้มีผลทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นฟูกล้ามเนื้อสามารถใช้กล้ามเนื้อได้ <coughs> ถ้าในระหว่างวันเราอยู่บ้านเฉยๆเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันหนักหน่วงเราจะสามารถลดยาเองได้ นะคะเหลือช่วงบ่าย1 เม็ดจากปกติที่คุณหมอให้กิน3 เวลาสิ่งที่รับประทานยาแล้วรู้สึกเลยคือหนักหัวมาก หนักหัวบนนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องของสเตียรอยด์หรือว่ามาจากเรื่องของ ไพริโดสติสมินชื่อค่อนข้างเรียกยาก <coughs> แล้วก็ ยาที่แล้วก็ความดันด้วยค่ะความดันจากปกติอย่างฉัน120กว่านะแต่พอมาเป็นเนี้ย มาเป็นโรคเนี้ยความดันขึ้นไป159 160รูปแบบของ สื่อประสาทที่มีปัญหาเดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้เผื่อจะได้ เป็นความรู้เป็นข้อมูลซึ่ง สำหรับผู้ที่สงสัยว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะอาการก็คือคอจะตีบ กลืนข้าวลำบาก ตาจะไม่มีเรี่ยวแรงแล้วก็เป็นเหมือนคนที่เป็นคนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคือพูดพูดไปตาฉันเหลือแค่เนี้ย แล้วยิ้มยากยิ้มแล้วแบบยิ้มไม่เหมือนคนยิ้มอะค่ะมันยิ้มไม่เมื่อยไม่เมื่อยไม่เมื่อยน่าจะเพียจะสั่นเซิร์ฟดีก็รู้สึกตัวมาโดยตลอดแต่ เราเข้าใจว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันจะสันนิษฐานไปหลายโรคได้เช่นฉันจะเป็นสโตรกไหม มันอ่อนแรงโดยที่แบบผิดสังเกตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูไม่เมื่อยเนื้อไม่ตัว แล้วก็อยู่ๆก็แบบเจ็บหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ รับประทานอาหารที่ดี ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ควบคุมอะไรมาก แต่ก็ ระมัดระวังเฉยๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้ ค่าตับค่าไตอะไรอย่างเงี้ย มันพอที่จะรับยาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ การดูแลสุขภาพอาหารการกินและการออกกำลังกายก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่จะต้องดำเนินการไปอยู่ ถามคุณหมอว่าหลังจากที่เป็นโรคนี้ เรา ยังออกกำลังกายได้อยู่ไหม ออกกำลังกายของดิฉันเนี่ยค่อนข้าง extreme เหมือนกัน คือขี่จักรยาน 60 โล 100 โลในแต่ละวัน บางวันก็ เบาๆก็ 25-30 กิโล คุณหมอก็ว่าเอ้ยมันเยอะไปนะ มันน่าจะเหลือสัก 10 กิโลก่อนไหม ซึ่งแต่ถ้าเราคิดว่าเราแรงได้เราแรงไปเราก็เอาไปเลย 25 โล ซึ่งดิฉันก็ว่า 25 โลมันไม่ได้เยอะสำหรับดิฉันนะคะ แล้วก็ <coughs> การรักษาพยาบาลเนี่ยมีตั้งแต่ 3-6 เดือน แล้วต้องที่สำคัญเลยคือต้องมา follow up ตลอด เพราะว่าเรากำลังกินยาสเตียรอยด์อยู่ ซึ่งยาสเตียรอยด์เนี่ย แน่นอนมันกินบ่อยๆ กินมากๆไม่ดี ถ้าเราดูแลร่างกายได้ดีในระหว่างเนี้ย มันก็จะทำให้เราสามารถลดยาสเตียรอยด์ได้เร็ว แต่ยังไงก็จะปราศจากสเตียรอยด์ไม่ได้ ถามว่าหายขาดไหมหายขาดได้ แต่ว่าจะใช้ระยะเวลาเป็นปีๆเลยนะคะ แล้วก็ ในระหว่างปีเนี่ยยังต้องรับยาสเตียรอยด์อยู่ไหม ก็ถ้ามันดีขึ้น เราก็จะมีรูปแบบการให้ยาจากสเตียรอยด์ไปเป็นรูปแบบอื่น แล้วคุณหมอมาตรวจเมื่อเช้านี้หลังจากที่ได้รับยามาแล้ว1วันเต็มๆ คุณหมอก็ว่าโอเคดีนะ ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ดีจนน่าพอใจอะไร เพราะฉะนั้นยังต้อง follow up กันต่อไป เดี๋ยวถัดจากนี้ไปดิฉันจะต้องเข้าไป lab test เรื่องการวัดคลื่นของกล้ามเนื้อ ว่า โดยใช้ไฟฟ้าเครื่องนี้มันจะ บอกว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม เอาเครื่องมือไฟฟ้าจี้ไปยังกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ <coughs> ส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังกล้ามเนื้อ ถ้าเกิดว่ามันมีการอ่อนแรง กราฟของการแสดงผลจะบอก <coughs> อย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าเราเป็น ถ้าเกิดว่ามีกระแสที่อ่อนลงนั่นเราคือเป็น MG แต่ถ้าไม่ใช่ คุณหมอจะต้องไฟเอาต่อไปว่าถ้าไม่ใช่นี้มันคืออะไรในลำดับต่อไป และนี่ ก็คือเรื่องราวของโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรง Myasthenia Gravis ซึ่งขอให้คลิปนี้มีประโยชน์ต่อผู้คนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีก วันนี้จะออกโรงพยาบาลคงเป็นช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวตอนบ่าย 2นี้ก็คงจะต้องได้ยาสเตียรอยด์ต่อไป ตอนนี้เสียงหมดแล้วลาก่อนค่ะ ค่ะ